มันสาคูยังมีเฉย
อันนี้บ้านเราเรียกมันเครือ มันเครือม่วง มีให้กินทุกอย่าง มันสำปะหลังค่ะ คาสวา มันสำปะหลัง นึกว่ามันอะไรนะ นึกว่ามันแซงว่าจะซื้อ มันแซงมันอร่อย แต่ว่ามันแซงมันมีขนๆ เนาะ อันนี้ก็คลิปย่อยนะคะ ลืมเอาไปรวมกับคลิปก่อน ถั่วร้านนี้แบ่งเลยค่ะ อันนี้มันเน่า มันนั้นแล้ว มันเหี่ยวแล้วเลยไม่ซื้อ อันไหนที่ดูแล้วว่าไม่มีสารเคมีเยอะเราก็จะซื้อนะคะ นี่ก็เอาไปตำส้มตำได้นะ ของพวกหัวพวกเนี้ย มาซื้อนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ บรอกโคลี
ไม่แพงค่ะ
เอาไปตำเนี่ย เอาลำต้นมันเนี่ยไปตำ แต่มาวันนี้เขาตัดอันแก่ๆ ออก โลละ 2 ดอลกว่า มันก็โอเคอยู่สำหรับคนที่เขาไม่กินอันนั้นอะ ไม่กินลำต้น แต่เรามาซื้อเอาลำโดยเฉพาะ <laughs> แต่เขาตัดออกแล้ว เออ โอเค เอานิดหน่อยก็ได้ ร้านอื่นก็คงจะมีแหละ แต่ขี้เกียจไป เอาร้านนี้แหละ เขาตัดออกให้แล้วดีสำหรับคนที่เน้นหัว เน้นดอกโดยเฉพาะนะ เราก็เลือกเอาลำยาวๆ มา เขาตัดออกไปก่อนหน้านี้พอดี หัวใหญ่ก็ใช่ว่าจะไม่มีสาร ก็มีสารอยู่
อันนี้เขาตัดแล้วนะ
ปกติเราก็เอาไปต้มใส่เนยกิน